สวัสดีครับวันนี้เรามีปัตตาเลี่ยนตัวใหม่มาแนะนำนะครับจะมาแกะกล่องกันให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เค เอ็ม หนึ่งเจ็ดหกหนึ่งนะครับ กล่องมาสวยงามนะครับมีฉลากมกเอ้ยสคบให้เรียบร้อยนะครับฉลากภาษาไทยนะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้คู่มือการใช้งานนะครับปกตินะครับ มาดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนี่จะเป็นตัวปัตตาเลี่ยนที่เขาให้มานะครับผม ใส่ที่ล็อกฟันมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ออกมาครับโปร่งใสเห็นข้างในนะครับดีไซน์มีอะไรข้างในเห็นนะครับผมแล้วมีที่ห้อยหน้าจอก็คือจะเป็นดิจิตอลนะครับผมเดี๋ยวมาดูผ่านสาย ยู เอส บี ที่ให้มาในกล่องนะครับพร้อมอุปกรณ์นะครับในเซ็ตนะครับผมมีรองหวีให้สี่ชิ้นนะครับผม มีแปรงปัดทำความสะอาดแล้วก็มีน้ำมันชโลมนะครับ มีสายชาร์จ สายชาร์จให้นะครับ จะมีปลอก กันลื่นให้นะครับ ปลอกปลอกของเครื่องกันก็คือกัน กันลื่นนะครับผมไว้สวมเข้ากับเครื่องแบบนี้นะครับ สวมเข้าเครื่องแบบนี้เลย กันลื่นนะครับ ไปจับนะครับผมมาดูการทำงานของเครื่องนะครับเปิดขึ้นมานะครับผมตัวนี้หน้าจอจะเป็นดิจิตอลนะครับ ปรับฟันก็คือปรับได้สองสามนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง หนึ่งสองสามสาม step นะครับปรับดีไซน์สวยงามมากครับผมตัวนี้รุ่นนี้ใช้มีแบตเตอรี่มีไฟมีแบตในตัวก็คืออยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย แอมป์นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ใช้ได้นานครับใช้ได้สเปคในเครื่องเนี่ยบอกว่าใช้ได้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบนาทีก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับผม นะสองชั่วโมงนี้ก็ตัดได้หลายหัวกันแล้วก็ค่อยชาร์จมาใช้งานใหม่ครับใครสนใจก็จิ้มในตะกร้าเลยครับ